จริงๆ ส่วนตัวไม่ได้มองว่าเลข 3 เป็นวัยที่เรียกว่าอายุเยอะนะคะสำหรับพลอยพลอยว่าผู้หญิงวัย 30แบบเป็นวัยที่ กำลังดีมากเป็นเหมือน prime แบบเราอยู่ในจุดที่เราแบบสวยที่สุดมั่นใจเราลองผิดลองถูกเรามีประสบการณ์ชีวิตเราทำงานแล้วเรารู้ว่าเราชอบอะไรอ่ะคือพลอยว่าเราผ่านอะไรมาพอสมควรที่จะรู้ว่าเราอยากเลือกอะไรให้กับตัวเองอะค่ะ จริงๆ เป็นคนให้ความสำคัญกับสกินแคร์มากๆ ก็พลอยเป็นคนผิวมันพลอยถ้าเป็นตอนเช้านะคะก็จะใช้เป็นเหมือนเนื้อเจลพวกแบบ เป็นน้ำตบเนื้อน้ำแบบใสๆจะไม่ใช้อะไรเป็นเนื้อครีมที่ข้นเพราะว่าด้วยอากาศบ้านเราแล้วก็ผิวเนี่ยพลอยจะใช้น้อยมากๆค่ะตอนเช้าจะเป็นแบบเนื้อเจลเซรั่มเบาๆแล้วก็ครีมเบาๆเลยแล้วก็ เนื่องจากว่าแต่งหน้าทุกวันนะคะใช้แบบว่าชีวิตแบบหน้าทั้งวันจริงๆก็จะใช้แบบที่ทำให้เครื่องสำอางติดทนนานอะไรอย่างนี้พวกครีม แค่นั้นเลยค่ะตอนเช้าแล้วก็ sunblock เป็นสิ่งที่ ไม่เคยขาดเลยตั้งแต่10กว่าขวบเพราะว่าเป็นคนที่กลัวมากกลัวแดดมากกลัวฝ้ากลัวกระพวกแบบรอยดำกลางคืนจริงๆใช้คล้ายๆกันนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นอะไรที่หนักขึ้นเพราะว่าเราไม่ได้ไปไหนแล้วก็จะชอบแบบทาครีมหนักๆเซรั่ม essence หนักๆที่แบบ โบกไปเลยอะหน้าฉ่ำไปเลยที่ตื่นมาก็ยังแบบเคลือบผิวอยู่ก็จะเป็น essence คือจริงๆ essence ใช้ทั้งเช้าเย็นเลยพลอยชอบให้ผิวพลอยชุ่มชื้นถึงแม้ผิวพลอยมันเนี่ยพลอยก็ยังจะต้องเพิ่มน้ำให้กับผิวเพราะบางทีแบบ เราอาจจะมันนอกแต่แห้งในอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบเป็นพวกน้ำตบที่ไม่ได้ทำให้หน้ารู้สึกเหนอะ แต่ว่าชุ่มชื้นแล้วก็อันเนี้ยคือเป็นแบบลูกรักเพราะว่าใช้ตั้งแต่เด็กแล้วอันเนี้ยมันเป็นพวกแผลเป็นพวกรอยดำจากทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะจะชอบใช้ตัวนี้ จริงๆถ้าให้พูดว่าแต่ละวันใช้เครื่องสำอางอะไรบ้างเยอะมากเป็นคนชอบแต่งหน้ามากแบบทุกคนรู้ <laughs> แบบชอบเรียกว่าอะไรคะลองเครื่องสำอางใหม่ๆมีเทรนด์อะไร product อะไร ดูใครป้ายยาเรามีหมดอะไรเงี้ย3ชิ้นที่ ขาดไม่ได้แล้วกันนะคะคอนซีลเลอร์ เพราะว่า เป็นคนคือรู้สึกว่าจริงๆอ่ะผู้หญิงอ่ะแค่ผิวดีอ่ะก็ดีแล้วอ่ะแต่ว่า <laughs> ถูกไหมแค่ผิวดีเราก็รู้สึกสวยแล้วใช่ไหมคะคอนซีลเลอร์ก็จะแบบนิดๆหน่อยๆใต้ตารอยต่างๆก็จะทำให้หน้าเรารู้สึก bright ขึ้นมาสดใสขึ้นมาแล้วก็คือเป็น must have เพราะว่าพลอยขาดไม่ได้ที่สุดอะขอแค่เนี้ยพลอยออกจากบ้านหน้าสดแต่ขอคอนซีลเลอร์ได้ไหม เพราะว่าเราก็ <laughs> สักคิ้วต่อขนตามาหมดแล้ว แล้วก็แก้มค่ะเป็นคนที่แบบรู้สึกว่า ชอบมีแก้มแบบไม่ชอบหน้าซีดอะ ก็คือแก้มโดยเฉพาะพอเราขาวอย่างเงี้ยมีแก้มก็จะเป็นแบบชมพูชมพูนะคะแล้วก็ลิปสติกเป็นคนที่ติดลิปสติกมากเพราะรู้สึกว่าพอเราเปลี่ยนสีลิปสติกอะมันเหมือนมันเปลี่ยน character เราจะเป็นสาวเปรี้ยวสาวหวานก็คืออยู่ที่สีปากเลย ใช่ก็จะเป็น3ชิ้นนะคะที่เรียกได้ว่าเหมือนพกในกระเป๋าละกันออกไปนอกบ้านด้วย